ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และลูกหลานที่รัก วันนี้ก็มาพบกันกับเรื่องของมโหสถบัณฑิต ที่กำลังจะถูกกลั่นแกล้ง คราวก่อนไม่จบลง ที่พระนาง เภรีปริภาชิกา ถามพระราชาว่าเวลาที่ผีเสื้อสมุทรจะมาจับกิน ท่านจะให้ใครก่อน คนแรกคือพระราชชนนี เพราะว่าเป็นคนมักมากในกามคุณ คนที่สองคือพระนางจันทานันทาเทวีพระมเหสี เพราะมีจิตโลภมากมีความทะเยอทะยาน วันนี้ก็มาคุยกันต่อไป เพราะว่าเจ้าชนนีทรงชี้โทษของคนเหล่านั้น เป็นคนคนไป เป็นคนคนไปว่า พระอนุชาของข้าพเจ้าก็ชอบดูหมิ่นข้าพเจ้าเห็นไหมล่ะ กิริยาอย่างนี้ทุกอย่างลูกหลานที่รักจำไว้นะว่ามันเป็นของไม่ดี โดยที่ชอบพูดเสมอว่าบ้านเมืองที่เจริญขึ้นทุกวันนี้ ก็เพราะเขาก็เพราะเขาข้าพเจ้าเป็นราชา อยู่ได้ก็เพราะเขา นี่การทะนงตนประมาทคนอื่นเป็นภัย วาจานี่เป็นของสำคัญลูกหลานที่รักทั้งหลาย สมมติว่าลูกหลานที่รักเป็นคนอยู่ใต้บังคับบัญชาของผู้บังคับบัญชาคนใดคนหนึ่ง เวลาที่เห็นว่าผู้บังคับบัญชานี่ปฏิบัติไม่ถูกไม่ชอบ แต่วิธีที่จะเตือนเขาเตือนกันแบบนี้ ว่าความเราเห็นว่าท่านทำไม่ดีท่านทำไม่ถูก ตามธรรมดาของคนนะลูกหลานที่รักมันก็อาจจะมีการพลั้งเผลอไปไม่ได้ บางทีการสรรเสริญเยินยอมันก็อาจจะเกิดขึ้น เป็นอันว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เขาวิธีเตือนเขาเตือนกันแบบนี้ คือว่าในสมัยหนึ่ง มีนายทหารคนสนิทของท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพวางแผนการผิด นายทหารคนสนิทเป็นคนตรวจตราภูมิประเทศและกำลังของข้าศึก แต่ว่าท่านแม่ทัพเชื่อเสนาธิการทหารมากเกินไป เสนาธิการทหารผู้นั้นก็เป็นคนสุกเอาเผากิน นั่งยกเมฆคำนวณกำลังข้าศึกอยู่บนโต๊ะ หรือว่าอย่างในสมัยนี้เขาเรียกว่านั่งยกเมฆคำนวณกำลังข้าศึกอยู่ในห้องแอร์ โดยไม่ได้เห็นความจริงอะไรทั้งหมด แต่ปรากฏว่าการวางกำลังการวางแผนการผิด นายทหารคนสนิทเห็นว่าถ้าท่านแม่ทัพสั่งไปตามนั้น เราจะเสียทีแก่ข้าศึกจะเสียกำลังคนและในที่สุดก็จะเสียแม้แต่กำลังของประเทศ ก็เป็นอันว่า ท่านนายทหารคนสนิทผู้นั้นได้กราบเรียนท่านแม่ทัพว่าท่านขอรับ การวางแผนการรบเอาอย่างนี้จะดีไหมครับ อธิบายชี้เหตุชี้ผลจนละเอียด ท่านแม่ทัพอธิบายฟังคำอธิบายของนายทหารคนสนิทเห็นชอบด้วย จึงได้ตกลงตามนั้น แล้วท่านนายทหารคนสนิทผู้นั้นก็ที่พูดกับคนอื่น ว่าท่านแม่ทัพนี่ท่านเป็นคนฉลาดมีความสามารถ ผลงานที่สำเร็จขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยปัญญาของท่านแม่ทัพ แทนที่เขาจะยกย่องตัวเอง กลับยกย่องท่านผู้บังคับบัญชา เป็นเหตุให้ท่านผู้บังคับบัญชารักท่านในที่สุดเขาก็ได้เป็นเสนาธิการทหาร นี่เพราะสิทธิโบราณได้กล่าวว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโทลูกหลานที่รัก ทำแบบนี้บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นผู้ใหญ่ก็ไม่เสียเราก็ได้ดี ฉะนั้นการที่พระราชาจะให้น้องชายให้ผีเสื้อกินเป็นคนต่อไปก็เพราะว่าเป็นคนปากไม่ดี จริยาอย่างนี้ขอลูกหลานที่รักจงอย่าเป็นเยี่ยงอย่างปฏิบัติอย่างนายทหารคนสนิทของท่านแม่ทัพคนนั้น แล้วภัยอันตรายจะไม่มีสำหรับเราเราจะได้ดีแล้วก็มีความสุข เมื่อท่านผู้ใหญ่ท่านดีเราก็พลอยดีด้วยช่วยกันดี เมื่อคุยกันต่อไปแล้วพระราชาก็กล่าวว่าบรรดาพระสหายของข้าพเจ้า ชื่อว่าท่านโน ท่านโนเสขกุมาร ซึ่งเป็นสาชาติกับข้าพเจ้าเมื่อยังสมัยที่เป็นเด็กจะเป็นไหนเดี๋ยวเดี๋ยวโดดพลิกหน้ากระดาษก่อน เมื่อยังสมัยที่เป็นเด็กเราเป็นเพื่อนสนิทกัน เล่นหัวด้วยกันบัดนี้ข้าพเจ้าเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เขาก็ยังมาเล่นหัวกับข้าพเจ้าเกินขอบเขตไม่รู้จักกาลเทศะ ข้าพเจ้าอยู่สองต่อสองกับพระนางนันทาเทวีในที่ลับ เขาก็เข้าไปหาข้าพเจ้าโดยไม่ได้เรียกหาเป็นการเสียมัญญาตอย่างยิ่ง เพราะว่าเป็นคนที่ไม่รู้จักกาลเทศะ นี่ก็เป็นเรื่องใหญ่ลูกหลานที่รัก การัญญูรู้จักการการที่จะเข้าจะหาบุคคลต้องเลือกการเลือกสมัย ว่าการนี้เป็นการสมควรไหมถ้าเขายังมีงานติดพันอยู่ไม่สามารถจะละงานได้ยังไม่ควรจะเข้าไปหาเขา แล้วก็เวลาใดที่เขาประกาศไว้ว่าเขาไม่รับแขกเวลานั้นจงอย่าเข้าไป อย่างกับพระสหายข้าพเจ้าจุลนีพรหมทัตคนนี้ทำการทำงานเกินพอดี ไม่รู้จักการไม่รู้จักสมัยคนที่ถูกด่าถูกว่าถูกประณามว่าเป็นคนเลวก็เพราะขาดการรู้การรู้สมัย เรื่องนี้ขอบรรดาลูกหลานที่หลายทั้งหลายจงจำใส่ใจไว้ว่ามันเป็นความเลว อย่าถือเอาแต่กำลังใจของตัวเองเป็นสำคัญ แม้ว่าในสำนักงานของหลวงปู่ก็เหมือนกันก็มีคนหลายคน บางทีหลวงปู่แบ่งงานเวลาไว้ว่าตอนเช้าทำภารกิจสำหรับวัด เวลาบ่ายหนึ่งโมงถึงบ่ายสี่โมงครึ่งรับแขก หลังจากนั้นพระทำวัดสวดมนต์เวลาเย็น เวลากลางคืนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีลงสอนพระกรรมฐานถึงเวลาดึก แต่คนบางคนมาถึงเขาก็เร่งรัดเพราะเขาต้องการจะธุระด่วนเขาจะไปแต่เช้าเขาจะรีบกลับ คนประเภทนี้หลวงปู่ถือว่าเป็นคนที่เลวที่สุดที่ไม่ควรจะคบหาสมาคม จึงไม่ยอมลงไปพบ แต่ว่าในที่สุดเขาก็รอถึงเวลารับแขก เมื่อถึงเวลารับแขกลงไปก็ต้องเทศกันมหาราช ด่ากราดให้รู้สำนึกตน เพราะว่าคนทุกคนเนี่ยไม่ใช่ไม่มีใครเขาไม่เป็นพ่อหลวงปู่แล้ว หลวงปู่เกรงใจอยู่สองคนคือพ่อกับแม่เวลานี้พ่อกับแม่ท่านก็ตายไปแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อกับแม่ของหลวงปู่นี้ท่านเป็นคนดี ท่านเห็นว่าเรายังมีภารกิจอยู่ท่านก็ไม่ใช้สอยไม่ได้ใช้ นี่พ่อกับแม่ท่านยังทำอย่างนี้ และคนพวกนี้ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ของหลวงปู่ หลวงปู่ก็ไม่เกรงใจเขา เพราะคนเลวๆนี่ถ้าเราคบหาสมาคมด้วยเราก็เลวไปด้วย อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอาเสวนาจะพาลานัง ว่าเธอทั้งหลายจงอย่าคบคนชั่ว ปัณฑิตานัญจะเสวนาจงคบแต่คนดี บูชาจะปูชนียานังคนบูชาบุคคลที่คนบูชา เอตมังคารมุตตมังขึ้นชื่อว่าเป็นอุดมมงคล ขึ้นชื่อว่าคนเลวอย่างนั้นลงไปแล้วเราก็ต้องจัดการกับเขา ถ้าเขาจะโกรธกลับไปไม่มาพบกับเราอีกเราจะพอใจมาก เพราะการคบกับคนเลวมีแต่ความหายนะ ถ้าเขาเป็นคนดีมีมัญญาต วันดีเป็นบางทีเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เป็นพลเอกก็มี แต่ว่าเป็นผู้ใหญ่ เวลาจะมาหาเพราะก็รู้เวลาเขาจะคอยทันที ถ้าพระจะเข้ามาตามเขาก็บอกว่าอย่าเลยหลวงพ่อกำลังมีงาน หรือว่าเวลานี้หลวงพ่อพักผ่อนอย่าไปรบกวนท่านนี่คนดีเขาเป็นอย่างนี้ ลูกหลานจงจำไว้เรื่องการเวลาเป็นของสำคัญอันตรายมันจะเกิดกับเราได้ให้ขึ้นชื่อว่าคนเลวจงอย่าคบเด็ดขาด คำว่าไม่คบนี่หมายความเราอาจจะคุยกับเขา มีงานบางอย่างเราอาจจะทำกับเขาถ้างานนั้นเป็นงานดีเราทำด้วยช่วยทำถ้างานนั้นเป็นงานมันดีเป็นเวลาที่เขาช่วยเราไม่เอาด้วย แล้วการเดินร่วมจงอย่าเดินร่วมโดยเด็ดขาด เพราะว่าการเดินร่วมกับคนชั่วก็ไม่ต่างอะไรกับเอาใบตองไปห่อสุนัขเน่า ความจริงใบตองสุนัขเน่าไม่ได้ซึมเข้าไปในใบตองความเน่า แต่ว่าเหวี่ยงสุนัขเน่าไปไอ้กลิ่นเน่ามันยังติดใบตองฉันใด แม้เราสามารถสมาคมสังคมกับคนชั่วถึงแม้ว่าเราไม่ชั่วชาวบ้านเขาคิดว่าเราชั่วไปด้วยเราก็กลายเป็นคนเลว เป็นคนไม่เหมาะสมกับสังคมอันนี้ลูกหลานที่รักฟังแล้วจำจำแล้วปฏิบัติตาม ต่อไปพระราชาก็กล่าวว่าถ้ายังไม่พอ ก็จะส่งพราหมณ์เกวัตให้นางผีเสื้อสมุทรกิน ทางนี้ก็ท่านให้เหตุผลว่า พราหมณ์เกวัตนั้นขณะลืมตาดูข้าพเจ้า ในท่ามกลางบริษัท ทำเป็นเหมือนขัดเคืองข้าพเจ้ามาแสดงความมีอำนาจถลึงตา ไม่มีแววแห่งความจงรักภักดีต่อข้าพเจ้าเลย ด้วยเหตุนี้แหละ แม่คุณเจ้าข้าพเจ้าจึงส่งคนเหล่านั้นให้ไปเสื้อสมุทรกิน หมายความส่งพราหมณ์พราหมณ์เกวัตให้ไปเสื้อสมุทรกิน นี่เรื่องสายตาก็ไม่เคยมีความหมายสำคัญ เราจะไปที่ใดก็ตามเขาจะดีเขาจะชั่วถึงเขาไปเจ้าของที่ เวลาที่เราจะพบซึ่งกันและกันควรทำตาดีๆใช้สายตาสดชื่น แสดงถึงความเป็นมิตรถึงแม้ว่าจิตเราจะเห็นว่าเขาเป็นคนเลว เรียกว่าน้ำขุ่นเก็บไว้ข้างในน้ำใสไว้ข้างนอก ตามโบราณท่านว่า คำว่าน้ำขุ่นไว้ข้างในหมายความกำลังใจไว้หัวใจของเราที่เราไม่ชอบเขา เก็บเอาไว้ในความอดทนในความอดกลั้นที่เรียกกันว่าขันติคือความอดทน แต่การแสดงออกทางตาก็ดีทางกายก็ดีทำเสมือนว่าเราเป็นมิตร ทำจิตอย่างนี้ไม่ใช่เราหลอกลวง แต่เพื่อเป็นการรักษากำลังใจของเรากิจริยามันยาก และบริการที่สองมันอาจจะช่วยให้เราทรงชีวิตอยู่ได้นาน ลูกหลานจงจำไว้ ต่อไปนางเพรีปริภายิกา จึงได้ทูลถามถึงมโหสถว่าขอถวายพระพร พระองค์ทรงมีหมู่อมาตย์แวดล้อมเป็นบริวาร ทรงเป็นมหาราช มหาราชาธิราชในสกลชมพูทวีป ทรงเป็นเอกอัครราชทรงเป็นเอกราชในปฐพี มีอิสริย มีอิสริยยศไพบูลย์ ทรงมีพระสนมนารีซึ่งได้มาจากเมืองต่างๆราวหนึ่งหมื่นหกพันนาง แต่ละนางงามดุจเทพกัญญา พระองค์จะทรงเปี่ยมไปด้วยความสุขทุกประการที่ชาวโลกแสวงหา เมื่อเป็นเช่นนี้ไฉนพระองค์จะทรงสละพระราชชนพระชนชีพ อันแสนสุขของพระองค์เพื่อรักษามโหสถบัณฑิต แม้ถ้อยคำของเธอนั้นฉลาดจริงๆสมควรแก่การยกย่องสรรเสริญ พระเจ้าจุลนีพรรณนาคุณค่าของมโหสถว่าข้าแต่แม่นางเจ้า ตั้งแต่มโหสถมารับราชการกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่เห็นมโหสถบัณฑิตทำชั่วแม้แต่น้อยเลย ถึงหากมรณกรรมจะพึงมีกับข้าพเจ้าในวันหนึ่งมโหสถก็จะคุ้มครองโอรสและนัดดา ตลอดจนกระทั่งบรมวงศานุวงศ์ข้าพเจ้าไว้ได้ ให้มีความสุขสืบไป มโหสถเป็นคนที่มีประโยชน์ทั้งปวง ทั้งเป็นทั้งที่เป็นในอดีตในอนาคตและปัจจุบัน ด้วยเหตุนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะไม่ยอมส่งมโหสถบัณฑิตผู้บริสุทธิ์ ไปให้แก่ผีเสื้อสมุทรกินเป็นอันขาด นี่มันสมองอย่างนี้ลูกหลานที่รัก ควรจะจดจำไว้ ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า ท่านผู้นี้เป็นผู้มีปัญญาเลิศ พระเจ้าจุลนีพรหมทัตนี่เป็นพระราชาที่ดีที่สุด ทั้งนี้ก็หมายความว่าเป็นพระราชาที่น่าสรรเสริญ มีพระสติปัญญาสามารถเฉลียวฉลาด เป็นคนมีเหตุมีผล แต่ว่างานในการก่อนที่พระเจ้าจุลนีพรหมทัตพลาดพลั้งก็เพราะอาศัยพราหมณ์เกวัตเป็นคนไม่ดี ชี้นำหรือว่าชักนำไปในทางที่ชั่ว ทำให้พระเจ้าจุลนีพรหมทัตเกือบจะเสียตัวเกือบจะเสียชีวิต นี่แหละลูกหลานที่รักการคบมิตรเป็นของสำคัญ องค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาจึงได้ทรงแนะนำว่าจงอย่าคบมิตรชั่ว เวลานี้ในประเทศของเราก็รู้สึกว่าจะยุ่งยุ่งเพราะการคบมิตร มีกำลังจิตที่ไม่ไม่ได้ประกอบไปด้วยปัญญา โฆษณาคนดีทำลายเสียให้ชั่ว แต่คนที่ชั่วจริงๆบางทีอาจจะกลับได้ยกย่องสรรเสริญ ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่ากำลังใจของบุคคลคนนั้นไม่ประกอบปฏิธรรมคือความดี ความจริงเรื่องราวของมโหสถนี้เราก็จบกันวันนี้นะ แต่ว่าเวลานี้มันใกล้จะจบเต็มที เวลาเหลือสิบเอ็ดนาที ไม่ แต่ว่าเรื่องมันจะจบแล้วทำไงคุยกันต่อไป ท่านตามหัวข้อท่านบอกว่ามโหสถได้รับยกย่องว่าเป็นยอดมหาบัณฑิต ตอนนี้พระเจ้าจุลนีสมทัตทรงยกย่องเกียรติของมโหสถให้ปรากฏ ประดุจบุคคล ผู้ยกมณฑลแห่งดวงจันทร์ให้ปรากฏฉะนั้น พระนางเพรีปริภายิกา ได้นำพระราชดำรัสข้าพเจ้าจุลนีพรหมทัตไปแจ้งให้มโหสถทราบ จนมโหสถหมดความแคลงใจ ต่อมาเมื่อนางจะสรรเสริญยกย่องมโหสถนางจะได้พูดในท่ามกลางประชุมชนว่า ปัญญามีประโยชน์ใหญ่หลวง สุขุมละเอียด สำเร็จประโยชน์ทั้งในภพนี้และในภพหน้า ดังเช่นมโหสถ ซึ่งเป็นยอดมหาบัณฑิต มีประเสริฐเช่นนี้ ท่านกล่าวเป็นบาลีว่านัตถิปัญญาสมาอาภา ขึ้นชื่อว่าสว่างใดๆจะเสมอด้วยปัญญาไม่มี ปัญญานารานังรัตนัง ปัญญาเป็นรัตนะรัตนะแปลว่าแก้วของนรชนทั้งหลาย ปัญญาหิเศรษฐา กุศลาวทันติ ปราชญ์ทั้งหลายกล่าวว่าปัญญานั่นแหละประเสริฐที่สุด เป็นอันว่าเรื่องราวของมโหสถบัณฑิต ได้กล่าวว่าจบก็จบลงตรงนี้แต่เวลานี้ลูกหลานที่รัก บ้านเมืองของเรากำลังอยู่ในระหว่างอันตราย เวลานี้เสือร้ายสามตัว กำลังจะกัดกินเนื้อร้ายคือประเทศของเรา ประเทศของเรานี่มีอะไรแปลกอยู่อย่างหนึ่ง คือคนไทยไม่ยอมเชื่อคนไทย ในเมื่อเร็วๆนี้ปรากฏว่านางมีนักวิทยาศาสตร์ของประเทศไทย ได้พากันมานั่งบ่นว่าความสามารถของคนไทยมี แต่ไทยไม่เชื่อไทย แต่ไม่ยอมให้คนไทยทำอย่างทรัพยากรทั้งหลายของประเทศไทยนี้ลูกหลานที่รัก หลวงปู่ขอเปิดเผยความจริงบางส่วน ว่าทรัพย์สินในประเทศไทยอย่างน้ำมันเป็นน้ำมันในประเทศไทยเป็นอ่างที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็ยังมีทรัพยากรที่มีความสำคัญอย่างแร่แร่ยูเรเนียมซึ่งเป็นของที่มีราคามากที่สุด มีเกลื่อนกลาดในประเทศไทย แล้วก็ยิ่งกว่านั้นทรัพยากรทั้งหลายที่เป็นสิ่งที่มีค่ามากมายเยอะแยะ เป็นอันว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้หลวงปู่เคยบอกไว้แล้ว ว่าดาวเทียมที่เขาสืบความลับถ่ายภาพเอาไปกินหมด ประเทศที่มีความสำคัญเก่งในด้านวิทยาศาสตร์เขารู้หมดว่าในประเทศไทยมีทรัพยากรเหลือหลาย ถ้านำขึ้นมาได้แล้วประเทศไทยจะเป็นมาเป็นประเทศที่เป็นมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลก แต่ได้ว่าเป็นที่น่าเสียดายคนไทยด้วยกัน เราจะได้ยินข่าวอยู่เสมอๆว่าสิ่งใดก็ตามถ้าคนไทยที่มีความสามารถทำได้ แต่ไทยก็ไม่ยอมใช้ให้คนไทยทำ อย่างเรือรบนี่เราทำเป็น แต่ว่าผู้มีอำนาจบางท่านไม่ยอมให้คนไทยทำ ทั้งนี้เขาลือกัน ว่าถ้าจ้างต่างประเทศทำแล้วก็จะได้เงินพิเศษเป็นเปอร์เซ็นต์อันนี้หลวงปู่ก็ไม่ทราบ เมื่อทราบในภายหลังว่ามีเรืออยู่สามลำ ที่เขาจะต่อกันคนที่มีอำนาจมีตำแหน่งหน้าที่ใหญ่ บอกว่าไม่สามารถแต่ว่าคนมีตำแหน่งหน้าที่เล็กยอมรับทำ หลวงปู่ก็ทราบความสามารถของคนไทย เพราะว่าหลวงปู่เป็นพระ ใครๆเขาก็คิดว่าพระนี่คงไม่ปากบอน แล้วเขาก็พาไปดูความสามารถที่เขาทดลองทำกัน ในเมื่ออเมริกันถอนความช่วยเหลือจากไทยตอนนั้นเราเกือบจะสิ้นใจตาย เพราะอะไรเพราะว่าถ้าข้าศึกตีเวลานั้นเรายับเยินแน่ เคยไปถามทหารจุดหนึ่งถามว่ากระสุนปืนใหญ่มีเท่าไหร่ ก็บอกว่ายิงได้หกวันก็หมด ไปถามจุดต่างๆก็ส่ายหน้าไปตามๆกัน คนที่เขาให้อเมริกันออกไปเขาบอกว่าไทยจะได้มีอิสรภาพ เป็นตัวของตัวเองแต่ถ้าว่าวันหนึ่ง หลวงปู่ฟังวิทยุว่าพลเอกเล็กแนวมาลี มีนักสื่อข่าวไปถามว่าประเทศเราเป็นประเทศใหญ่กว่าประเทศเขมร ทำไมจึงให้เขมรมารุกรานเรา ท่านพลเอกเล็กแนวมาลีได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาเล็กแต่ว่าเขามีลูกพี่ เราใหญ่แต่ว่าเราไม่มีลูกพี่ จุดนี้เป็นที่สะดุดใจอยู่นิดหลวงปู่ก็คิด ว่าสมัยนั้นอเมริกันเขามีลูกพี่ทุกสิ่งทุกอย่างเขาให้ แต่เวลานี้เขาไปเขาไม่ให้ เราสั่งซื้อของแต่ละอย่างอย่างเครื่องบินสองฝูงกว่าจะได้ก็ต้องสองปี ถ้าเกิดการรบกันขึ้นทั้งทีเราจะทำยังไงเราก็ไม่มีของใช้ แต่ว่าเป็นที่น่าปลื้มใจว่าคนไทยของเรา ไทยไม่กรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดี ทั้งนี้เพราะอะไรว่าคนดีของเราก็คิดทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาได้ที่พูดเมื่อกี้ว่าลูกปืนใหญ่เมื่ออเมริกันไปเรายิงไม่เกินหกวันไม่ใช่หมายถึงกองทัพบกเป็นทหารจุดหนึ่ง แต่สำหรับกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ ปรากฏว่าในเมื่อเขาทิ้งต่างคนต่างก็คิดต่างคนต่างก็ทำจนทั้งเวลานี้เราทำอะไรได้หลายหลายอย่างที่ผู้ใหญ่สมัยนั้นไม่ยอมให้ทำ หลวงปู่คิดว่าถ้าประเทศไทยเรา มีทรัพยากรมากอย่างนี้แล้วคนภายนอกเขารู้ แต่ว่าคนไทยที่รู้ก็มีมาก แต่ว่าถ้าผู้ใหญ่ยังคิดว่าคนไทยไม่มีความสามารถ หลวงปู่ก็หนักใจ หวังว่าลูกหลานที่รักท่านหลายที่กำลังรับฟัง ก็คงจะเป็นคนคนหนึ่งที่มีอำนาจในการบริหารประเทศในวันหน้าหรืออาจจะเป็นวันนี้ จงใช้ปัญญาพิจารณาดูให้ดี ฝึกฝนคนไทยที่ให้มีความสามารถ และใครที่เขามีความสามารถรวบรัดเอาเข้ามารวมตัวกันเข้าไว้ เวลานี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ต่างประเทศคิดว่าเราทำไม่ได้เราก็ทำได้แล้วตั้งหลายอย่าง และเรื่องทรัพยากรโดยเฉพาะอย่างยิ่งแร่ยูเรเนียมหลวงปู่รู้จักคน เคยเชิญเขามาถามเขาบอกว่าเขาสามารถทำได้แต่ว่ากระแสไฟฟ้าไม่พอเรื่องนี้มันไม่หนัก และประการที่สองเรื่องแก๊สก็ดีเรื่องน้ำมันก็ดี วัตถุธาตุที่มีค่ามหาศาลก็ดี หลวงปู่ทราบจากภาพที่เขาถ่ายจากดาวเทียม เขารู้จุดหมดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไหลมาจากทิเบต และมันก็ไม่ไปยวนมันก็ไม่ไปพม่า มันไหลเข้ามาอยู่ในโอของไทย ไม่ใช่เฉพาะน้ำมัน เป็นทรัพยากรมากมายด้วยกันมีค่ามหาศาล เป็นว่าถ้าคนไทยลูกหลานที่รัก จงสามัคคีกันไว้จะเอาชาติไทยไปขายให้แก่คนอื่น เรื่องลัทธิการเมืองไม่มีความสำคัญ ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องแปลงมันดีเองเราปกครองกันแบบนี้มานาน เรามีกษัตริย์สมัยนั้นกษัตริย์มีอำนาจมากที่สุดแต่กษัตริย์ก็ไม่ใช้พระราชอำนาจตามพระราชอัธยาศัยมีการประชุมกัน เป็นอันว่าถ้าจะกล่าวกันไปแล้วก็ประเทศไทยเราเป็นประชาธิปไตยมานาน แต่เราไปเรียกกันผิดเรียกว่าราชาธิปไตย ประชาธิปไตยสมัยนั้นเขาใช้คนที่มีปัญญาจริงๆไม่ใช่ดึงเอาตาสีตาสาอะไรเข้าไปนั่งพุ้ยในสภาเอะอะโวยวาย รู้สึกว่าความหมายไม่พอมีค่าไม่พอกับเงินที่ให้เฉพาะบางคน แต่บางคนก็มีค่าสูงฉะนั้นขอบรรดาลูกหลานที่รัก สมรรถภาพความสามารถในการงานในการศึกษาศึกษาให้ดี และก็ช่วยกันตั้งหน้าตั้งตารักษาทรัพย์สมบัติของประเทศไทยไว้อย่าแตกสามัคคีกัน อย่าเชื่อใครว่าลัทธิทั้งหลายใหม่ที่จะเข้ามามันจะดีท่านเชื่อไม่ได้ ลัทธิไม่สำคัญถ้าคนดีแล้วก็ดีทุกอย่างลัทธิอะไรก็ได้ เป็นว่าเรื่องราวของมโหสถบัณฑิตหลวงปู่ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ในที่สุดแห่งการธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อเทศจบ พระองค์ก็ทรงสรุปไว้ด้วยอริยสัจ เป็นเหตุให้บรรดาพระสงฆ์และคนทั้งหลายพากันบรรลุมรรคผลเป็นส่วนมาก เมื่อจบแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงประชุมชาดก ว่าพระเจ้าจุลนีพรหมทัตสมัยนั้นมาเกิดเป็นพระสารีบุตรในสมัยนี้ พระเจ้าวิเทหราชสมัยนั้นมาเกิดเป็นพระกาลุทายีสมัยนี้เป็นพระอรหันต์ มโหสถสมัยนั้นเป็นมาเกิดเป็นตถาคตคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บรรดาบริษัทและบรรดาเพื่อนๆคณะที่ร่วมทั้งหลายก็มาเกิดเป็นพุทธบริษัทในสมัยนี้ เป็นอันว่าเรื่องราวของมโหสถที่เล่ามานานเต็มที ถึงยี่สิบเอ็ดตอนถึงยี่สิบสองตอนมันก็ไม่ทราบ สี่สิบตอนเศษที่ไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง สี่สิบตอนเศษ ก็จบลงเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแก่เจ้าหน้าที่สถานีวิทยุผู้มีความปราณีทุกคน และขอท่านทุกท่านมีพุทธศาสนิกชนและลูกหลานที่รัก จงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลถ้าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี